ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับวันนี้ผมเปิดพระช่วงค่ำนิดหนึ่งครับคลิปนี้ก็อาจจะถูกเปิดในช่วงเช้าของวันที่ 18 นะครับวันเสาร์ที่ 18 FC หลายๆท่านก็ อาจจะได้ชมพร้อมกันครับเพราะว่าผมอัดคลิปช่วง ค่ำของวันที่ 17 นะครับคืนวันศุกร์ ผมเปิดพระไว้ตอนเช้า นะครับเปิดดูพระตอนเช้าแล้วก็ได้เช่าหามาทั้งหมด4 องค์นะครับ ไปดูองค์แรกก่อนนะครับองค์แรกคือ พระ ที่ หายากมากๆนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วพิมพ์ขุดสระใหญ่ วันนี้ผม ได้มา2องค์นะของหลวงปู่เผือกนะครับ องค์แรกเนี่ยคือมาจากสมุทรปราการนะครับ FC สมุทรปราการ ส่วนอีกท่านหนึ่ง FC สุรินทร์นะครับผมคัดออกมาจาก กองด้านซ้ายนี่นะครับที่ผมเปิดพระ กองนี้นะครับ แต่ได้เช่าหาแค่ องค์นี้องค์เดียว แต่ว่าคือหลวงปู่เผือกมาคู่กันแต่ว่ามาคนละท่านนะครับ อันนี้ FC สุรินทร์เนี่ยได้พิมพ์ขาโต๊ะหลวงปู่เผือก ปี 96 นะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตหลวงปู่เผือกนิดหนึ่งครับเวลาเราพลิกข้างมา ขอบท่าน จะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ เกือบ ทุกองค์นะครับเนี่ยเขาจะมีเนื้อ เป็นเหมือนสองขยักเนาะ เห็นไหมครับเนี่ย เนื้อปิ้นๆอยู่ด้านข้าง เห็นไหมครับเนี่ย เป็นพระเนื้อผงนะครับองค์นี้เป็นพระเนื้อผงเอกลักษณ์เลยหลวงปู่เผือกถ้าดูเนื้อเป็นนะครับ เขาจะมีคราบเหนอะที่ด้านหน้าค่อนข้างจะ เยอะ เห็นไหมครับว่าณขององค์พระเนี่ยคือจะติด เขียวมานิดๆนะครับ องค์นี้ไม่ผ่านการขึ้นคอเลยนะครับแต่ว่า มีการถูกสัมผัสอยู่ เพียงเล็กน้อยนะครับ สภาพ 99% นะครับคำว่า 99% คือ พระผ่านมาแล้วเกือบ 70 ปีนะครับสภาพของผิวพรรณ องค์พระ จัดว่า เดิมๆมากนะครับ เนี่ย หลวง ปู่เผือกนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ขาโต๊ะ องค์นี้ครับ นี่เห็นไหม สององค์เนี้ยเขาคนละยุคกันนะครับอันนี้คือก่อนอันนี้คือในช่วงอินโดจีนนะครับ ปี80กว่าๆอันนี้ปี96ส่วนอันนี้ วัน น่าจะเป็นต้นเดือนนะครับผม ได้ตุ๊กตาใหญ่วัดพับแต่เป็นของวัดระฆัง ที่เป็นของหลวงปู่นาคนะครับ องค์นี้เป็นตุ๊กตาเล็กนะครับตุ๊กตาเล็ก เป็นของวัดระฆังนะครับ อันนี้เป็นยุคต้นของหลวงปู่นาคนะครับลงรักปิดทอง เนี่ยครับ ต้องบอกก่อนว่าพระนี่อยู่ในช่วงก่อนปี85นะครับ2485สภาพคาบไขขององค์พระ ไม่ได้ถูก ใช้ ผิว เดิมๆเลยนะครับ องค์นี้คือเนื้อวัดระฆัง นะครับ ล้อพิมพ์ของ พระสังฆราชสุข นะครับ นี่นะครับ นี่องค์ที่3ที่ผมได้เช่าหา นะครับอันนี้เป็นของ FC กรุงเทพ FC กรุงเทพเนี่ยมา3องค์นะครับด้านบนตัวผมยังไปไม่ได้นะ องค์ที่ผมได้เช่าหาคือ ผมจะวางไว้บน ฟองน้ำสีชมพูนะครับสังเกตนะครับแล้วองค์นี้นะครับองค์นี้ นี่นะครับ องค์นี้เป็น7ชั้น หลวงปู่นาคปี95นะครับ หากันให้ควักเลย ไปชมกันนิดนึงครับ องค์นี้เป็น7ชั้น วัดระฆังหลวงปู่นาคปี95นะครับ ดูผิวพรรณเทียบผิว เป็นยังไงครับ พระ ผ่านการใช้ขึ้นคอมานะครับช่วงหนึ่งแล้วก็มีการ เลี่ยมพลาสติก องค์นี้ผมไม่เอาออกจากเลี่ยมนะครับผมไม่เอาออกจากเลี่ยมเพราะว่า FC ใส่เลี่ยมมาแบบนี้ก็ถือว่า เผื่อ <laughs> อันนี้ผมเผื่อในการแบ่งต่อนะครับเจ้าของพระที่แบ่งบูชาผมก็จะสอบถามว่าให้ผมเอาเลี่ยมออกไหมนะครับบางท่านอยากได้เป็นแบบนี้นะครับเพราะจะให้ไปเลี่ยมใหม่ก็อาจจะเป็นเลี่ยมกรอบเลสหรือกรอบอะไรเนาะแต่ว่าถ้าไปแบบนี้คือ ลูกหลานห้อยคอได้เลยนะครับบุกลุยน้ำลุยโคลนได้เลย แต่ กว่าจะ ผิวแห้งแล้วก็ลั่นเนี่ย เลี่ยมแบบนี้ต้องผ่านไป 50-60 ปีนู่นนะครับถึงจะมีผล เมื่อถึงตอนนั้น ค่อย เอาออกก็ได้นะครับใช้ไปในช่วงอายุของคนคนหนึ่ง แต่ ถามว่าถ้าไม่อยากให้ผิวแห้งก็สามารถเจาะรู นะครับเจาะรูด้านล่างก็ได้ครับ รูเล็กๆเนี่ยครับเนี่ยเจาะรูให้อากาศเนี่ยเข้าไปด้านใน ไม่แนะนำเจาะด้านบนเนาะเพราะว่าน้ำเนาะแต่ถ้าเจาะด้านล่างเนี่ยได้นะครับเจาะด้านล่างได้ อายเหงื่อเข้าบ้างแต่ ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า <laughs> FC ที่ขอบูชา หมออาจารย์ เอาออกจากเลี่ยมให้หน่อยครับโอเคนะผมก็จะเอาออกจากเลี่ยมให้4องค์วันนี้นะครับ ที่ได้เช่าหา อันนี้คือ องค์ที่ หายากสุดๆเลยคือ องค์นี้นะครับคือองค์แรก ขุดสระใหญ่ นี่นะครับ เนื้อผงสมเด็จ นี่คำว่าเนื้อผง เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อผงสีขาว เห็นไหมครับเนี่ยเนื้อสีขาวของเขา แต่ผิวพรรณขององค์พระ เขาจะมี อายุนะครับอายุก็คือคราบเขาจะออกติด สี เขาเรียกว่าสีแบบ เขียวน้ำตาลนะเขียวน้ำตาล ด้านข้างองค์พระเขาก็จะมีร่องรอยของ เห็นไหมเมื่อกี้ได้ดูขาโต๊ะเนาะ เห็นไหมครับอันนี้เขาจะเป็นเอกลักษณ์เลยของหลวงปู่เผือก เนี่ยครับ ขอบ ด้านข้างเห็นไหม ขอบด้านข้าง เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ขอบคุณเจ้าของพระนะครับ ผมให้ดูตรงนี้ครับตรงนี้ ไม่หักไม่ซ่อมถือว่า สมบูรณ์มากๆแล้วครับ หายากครับหายากมาก ลองดูนะครับเผื่อไปเจอนะครับเนี่ยครับ คือต้องบอกก่อนว่าเป็นสูตรเดียว กับเนื้อสมเด็จวัดระฆังเลยของ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เป็นสาย สมเด็จโตนะครับ ลองดูนะครับ เผื่อไปเจอครับ แบบนี้หา ยากมากๆครับหายากมากๆ พื้นผิวองค์พระ ผมให้ดูพื้นผิวนิดนึงครับ ผิวเนื้อของท่าน ดูเหมือนจะเป็นเนื้อผงก็จริงนะแต่ มีความแกร่งอยู่ในตัว อันนี้ผมให้ดูช้าๆไปเลยนะครับ โอ้เจอยากครับเจอยากพอสมควร นะครับ เอาดูไปด้วยกันครับทีละองค์นะพี่วันนี้ชมกันช่วงเช้าเลยครับ ผมเปิดคลิปนี่คิดว่า อัปโหลดคลิปแล้วไม่น่าจะเปิดทันของคืนวันศุกร์นะครับก็เลยมาเปิดให้ตอนเช้าวันเสาร์ เพราะหลายท่าน อาจจะทักถามแล้วอาจจะติด หลับนอนนะหลับนอนอยู่ก็เลย ให้ FC ได้ตื่นมาดูแล้วก็ชมตอนเช้า ว่างๆครับ ทานกาแฟไปชมพระ ไปครับวันนี้ครับ ขุดสระใหญ่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว อุ้ยจัดว่าสวยครับจัดว่าสวยเลย นี่ต่อด้วยองค์นี้ครับ ขาโต๊ะนะครับ อันนี้ปี 2496 หลังจากองค์เมื่อกี้มา 10 ปีนะครับ เป็นไงครับ คราบกับผิวเนื้อ พอจะ จำกันได้ไหมครับกับองค์เมื่อกี้เป็นยังไงครับองค์นี้เขาก็จะมีความที่ สว่าง แล้วก็ ความซึ้งก็จะน้อยกว่าองค์เมื่อกี้ นี่ครับ นี่ก็คือถือว่าเป็นเนื้อองค์ครูในแบบ โอ้ถ้ามาพร้อมกันก็คือ เหมือนเป็นองค์ครูไปแบบ พร้อมกันเลย เนี่ยครับ ลองดูนะครับผมจะส่องเปรียบเทียบแบบนี้ พระ ที่จัดสร้างที่เดียวกันแต่คนละ ช่วงอายุ ผิวเนื้อ แตกต่างกัน อยู่ที่ เวลาแค่นั้นเองครับ เนี่ยครับ ช่วง 2496 ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปนะครับ นี่ นี่นะครับ โหนี่ดูเส้นสายดูลายเส้นเป็นไงครับโอ้โหต้องบอกว่า ความคลาสสิก แตกต่างนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเล่นหากัน ถือว่าไม่ได้แรงมากแต่หายากครับหายากพอสมควร นะครับ เนี่ยครับ ลองดูนะครับด้านหลังปกติแล้วบางองค์เนาะเขาก็จะมียันของหลวงปู่เผือก อันนี้ผมให้ดูนิดนึงครับองค์นี้ไม่มียันแต่เนื้อหานี้ 100% ครับ หา ดูแบบนี้ลองหาดูครับ ว่าจะเจอไหม เนี่ยครับ ดูมวลสารนะครับโอ้โหสุดจัดเลย อันนี้ หลวงปู่เผือกนะครับนี่ให้ชมหลวงปู่เผือกก่อนนะครับเดี๋ยวไปสายวัดระฆังด้วยกันนะครับ อันนี้ถือว่าหายากครับอันนี้ผมเปิดพระหลายท่านนะครับ ก็มีค้างอยู่2ท่านครับ FC เพชรบูรณ์ ทั้ง2ท่านนะครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยว วันเสาร์นะครับวันเสาร์อาจจะลงคลิปช่วงเย็นให้ชมอีกทีหนึ่ง อันนี้คือองค์ที่2นะครับ ที่ได้เช่าหา FC นะครับไปดูองค์ที่3อันนี้คือ ตุ๊กตาเล็กนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์วัดพับแต่ว่าเป็นของหลวงปู่นาคนะครับ ลองดูครับ FC จากชลบุรีนะครับที่ได้ตุ๊กตาใหญ่ ที่เป็นของหลวงปู่นาคไป นะครับที่เป็นช่วงยุคต้นแต่ว่าองค์นั้นเขาจะ ใช้ผิวจะเกลี้ยงกว่านี้ครับก็จะเห็นมวลสารเลยนะครับ แต่องค์นี้เขาจะมีคราบไขของผิวเนื้อ เนี่ยครับคราบไขเขาจะหนาเพราะว่าพระเนี่ยใช้มาน้อย นะครับ หลวงปู่นาคยุคต้นนะครับ นู่นนะช่วงปี85นู่นนะครับยุคต้นของท่าน บางท่านบอกมีก่อนนั้นอีกนะครับ ลองดูนะครับ หลวงปู่นาคนี่ก็ เป็นเจ้าวาดวัดระฆังตั้งแต่ช่วง2470นู่นนะครับ ลองดูนะครับนี่ครับยิ่งลึก ยิ่งซึ้งยิ่งลึกยิ่งเข้มขลังครับ <laughs> ลองดูครับโอเค อันเนี้ย ราคาไม่ได้สูงนะราคาไม่แรงครับแบบเนี้ยเพราะว่า เป็นสายวัดระฆังแต่ว่าล้อพิมพ์ของพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับ แล้วก็ไปองค์ที่3ให้ดูชมชัดๆก่อน ให้ดูชมชัดๆ เผื่อไปเจอนะครับ พระที่ไม่ค่อยจะได้ผ่านมาสักเท่าไหร่นะครับ หลวงปู่นาค ปี 95 พิมพ์ 7 ชั้น บางท่าน เห็น 7 ชั้นแบบนี้ตีเข้าวัดเกต แล้วพอไม่เคยเห็นเนื้อวัดเกตที่เป็นถึงยุคไปตีเข้าวัดเกตถึงยุค ผิดพิมพ์ไปอีก เนาะว้าวุ่นเลยทีนี้ เขาบอกว่าไม่ถึงก็ไม่เชื่อเพราะว่ามั่นใจในตัวเองแล้วไงครับมั่นใจว่าเฮ้ยองค์นี้ต้องแท้7ชั้น ของวัดเกตไม่ใช่นะครับผิวเนื้อเขายังไม่ถึงนะ ผิวเนื้อเขาไม่ใช่พระ150 160 ปีนะครับ ดูดีๆนะครับดูดีๆนะ เห็นไหม ส่องไปเนี่ย ปี 95 ตอนนี้ก็เท่าไหร่ครับ70 กว่าปีนะ เนี่ยครับ เท่านี้มวลสารนี่เขา เป็นไงครับดูซึ้งนะ มวลสารเขามีก้อนสีเหลือง แบบเด่นชัดเลย นะครับ สีเหลืองสีส้ม แต่เม็ดกรวดแล้วก็ มวลสารสีดำสีแดงของพระกำแพงซุ้มกอเนี่ยเขาเห็นเขาแล้วติดชัดอยู่แล้วครับ องค์นี้คือสภาพใช้ ผิวหน้าเขาจะเกลี้ยงพอเกลี้ยงปุ๊บมวลสารเขาจะ เด่น บางองค์ปี 95 ไม่ถูกใช้ มวลสาร เขาจะหลบ นะคือถ้าผิวเผินมองผิวเผินจะไม่แบบเยอะแบบนี้แต่พอใช้ปุ๊บนะครับด้านหน้าเขาเกลี้ยงเกลี้ยงเขาก็จะเห็นเหมือนมวลสารลอย นะ ไม่ใช่ ไปจะพระทุกองค์จะเป็นเหมือนกันทุกองค์ไม่ใช่ครับอยู่ที่สภาพการ ใช้นะครับพระแต่ละองค์อยู่ที่สภาพการใช้ สิ่งสำคัญเลย อยู่ที่ ดูเนื้อ เป็นหรือ ยัง นะครับ นี่คือ7ชั้นหลวงปู่นาควัดระฆังปี 95 ไม่หักไม่ซ่อมครับ ไม่ต้องแกะกรอบครับ <laughs> อยู่สภาพนี้ผมก็ไปอย่างนี้ครับผมก็จะวางไว้อย่างนี้เพราะว่าผมอยาก ยังไงล่ะ เอาอย่างนี้ก่อนนะเผื่อ FC ขอแบ่งบูชาแบบว่าอาจารย์ไม่ต้องแกะกรอบนะครับก็เอาไปทั้ง เลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ถ้าไปเลี่ยมก็ กี่ร้อยครับเนี่ย <laughs> ก็ถือว่า อยู่ไม่กี่ร้อยครับไม่กี่ร้อย แต่ว่าบางท่านก็เลี่ยมสวยบางท่านก็เลี่ยม ไม่เรียบนะต้องดูดีๆนะครับ ในการ เข้าเลี่ยมแต่ละท่านเหมือนกัน โอเคนะครับวันนี้คือได้เช่าหา4องค์แต่ว่าของ FC กรุงเทพ2องค์นี้ส่งกลับนะครับแล้วก็ FC จากลพบุรี คือเอาไม่ใช่ลพบุรีนะต้องขอโทษด้วยอันนี้เป็นของสุรินทร์นะครับ FC สุรินทร์ที่ได้หลวงปู่เผือกปี96มานะครับที่เหลือผมส่งกลับนะครับ FC สุรินทร์เนี่ย มา ทุกรอบนะครับก็เหมือนเดิมนะก็ไม่เป็นไรนะครับ FC บอก <laughs> ไม่ซีเรียส แต่ถ้าไปเจอองค์นี้หักนะก็อาจจะซีเรียสนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามาทุกครั้งเนี่ย FC จะใส่ถุงแล้วก็ใส่ซองก็โอเคครับตอนนี้ยังไม่หัก นะแต่อนาคตไม่แน่ใจครับไม่แน่นอนครับคือกันไว้ดีกว่า นะครับกันไว้ดีกว่า วันนี้ก็ถือว่าชมพระแต่เช้านะครับ วันนี้ ก็วันเสาร์ก็เปิดพระคือต้อง ท้ายนี้ครับแจ้ง FC นิดนึงครับว่า วัน อาทิตย์นะครับตั้งแต่วันอาทิตย์ไปถึงวันโน้นนะครับ คืออย่าเพิ่งส่ง พระมานะครับอย่าเพิ่งส่งพระมานะให้ส่งมาหลังวัน พฤหัสไปแล้วนะครับพี่ให้ส่งพระหลังวันพฤหัสไปแล้วนะครับ โอเคนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ พระผมมาค่อนข้างจะเยอะนะผมแจ้ง FC ก่อนนะคนที่ส่งพระประจำนะตอนนี้ขอยังไม่ส่งก่อนนะครับให้ส่งมาอีกทีนึง หลังวัน ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย หลังวัน พฤหัสไปนะครับพี่อาทิตย์หน้านะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ